Traffic Channel T V Online.
ผมสมศักดิ์ หีระนุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel ที วี Online ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่จุด ภาคหนึ่งนะครับ เพื่อจะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมการแถลงข่าวของ ผู้บัญชาการนะครับ แล้วก็ เรามาหาข่าวแบบเรียลไทม์ให้ท่านได้ชมกัน เดี๋ยวไปชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์เลยครับ
ตำรวจภูธรภาคหนึ่งจับกุมเครือข่ายยาเสพติดโกดังกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมยึดยาบ้าหนึ่งล้านสี่แสนเม็ดยาไอซ์เจ็ดสิบเก้ากิโลกรัมยาเคหรือคีตามีนแปดสิบห้ากิโลกรัมมูลค่ากว่าห้าสิบสามล้านบาท ตามนโยบายรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายชาดาชัยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการปกครอง และพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.เน้นการแก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งด้วยระบบการสืบสวนและขยายผลและวิเคราะห์ความเชื่อมโยงเครือข่ายของนักค้ายาเสพติดอย่างรู้เท่าทันเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางได้อย่างมีประสิทธิภาพสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบตรและพลตำรวจโทนิรันดร์เหลื่อมศรีผู้ช่วยผบตรจึงสั่งการให้มีการสืบสวนสอบสวนและขยายผลจากกรณีการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญทุกรายรวมถึงการวิเคราะห์ความเชื่อมโยงให้ไปถึงกลุ่มผู้ผลิตนำเข้าผู้ลำเลียงผู้จัดเก็บผู้จำหน่ายและสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดจากแนวชายแดนเข้าถึงพื้นที่ในตอนในของประเทศตำรวจภูธรภาคหนึ่งโดยพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีนราเดชตำรวจภูธรภาคหนึ่งโดยพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีนราเดชทิพรักษ์รองผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติ รองผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาคหนึ่งสอปสพหนึ่งบชปส โดยพลตำรวจโทศิรศักดิ์ตันตินวชัยผู้บังคับบัญชากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจโทสมเกียรติวัฒนพรหมมงคลรองผู้บังคับบัญชากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด และพลตำรวจตรีสมบูรณ์เทียนขาว พลตำรวจตรีออมสินตรารุ่งเรืองพลตำรวจตรีพรัตน์วิเศษสิงห์ พลตำรวจตรีอาทิตย์ม่วงเหล็ก พร้อมด้วยการประสานงานของภาคีเครือข่ายร่วมงานกันอย่างเป็นระบบพฤติการในการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคหนึ่งชุดที่สองและเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยข่าวกรองทางทหารศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้สืบสอบขยายผลและจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญได้ในพื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้นำไปสู่การจับกุมนักค้ายาเสพติดและทีมลำเลียงยาเสพติดได้จำนวนมากมายหลายคดีและทำให้ทราบว่านายยุทธนาหรือต้อมอายุสามสิบห้าปีและนายพิชาญหรือพลอยอายุยี่สิบสามปีทำหน้าที่รับยาเสพติดจากผู้ลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ภาคเหนือ แล้วทั้งผู้ต้องหาทั้งสองจะนำไปส่งให้กับลูกค้าจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและได้คำสั่งให้สืบสวนจับกุมจึงได้บูรณาการกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบสวนติดตามความคืบหน้าและการเคลื่อนไหวของนายยุทธนาและนายพิชาญ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการสืบสวนทราบว่านายยุทธนาและนายพิชาญผู้ต้องหาใช้รถยนต์อเนกประสงค์สีเทาเป็นยานพาหนะได้มารับยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงสะกดรอยติดตามจนมาถึงบริเวณทางหลวงชนบทหมายเลข สามสามเก้าสี่ หมู่ สิบสอง ตำบลห้วยหมอนทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงเข้าแสดงตัวเพื่อเข้าตรวจสอบและสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้พร้อมของกลางดังนี้ หนึ่ง ยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือยาบ้าจำนวนแปดกระสอบรวมจำนวนเจ็ดร้อยมัด ประมาณสิบสี่ล้านเม็ด สอง ยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาไอซ์จำนวนหกกระสอบรวมน้ำหนักประมาณเก้าสิบเก้ากิโลกรัม สาม วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทสองยาเคหรือคีตามีนจำนวนห้ากระสอบรวมน้ำหนักประมาณ แปดสิบห้ากิโลกรัม สี่ รถยนต์อเนกประสงค์สีเทาจำนวนหนึ่งคันใช้สำหรับลำเลียงยาเสพติด โดยกล่าวหานายยุทธนาและนายพิชาญกระทำผิดฐานรวมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าและยาไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีน วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทสองหรือคีตามีนโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มและทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป จากการซักถามขยายผลนายยุทธนารับหน้าที่ขับรถไปรับและนำยาเสพติดไปส่งลูกค้าตามที่นายพิชาญสั่งการโดยทั้งสองจะได้รับค่าจ้างในการรับส่งยาเสพติดครั้งนี้รวมเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท และได้ตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาทั้งสองแล้วทราบว่านายยุทธนาเคยถูกจับกุมในคดีฐานความผิดมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งเมทแอมเฟตามีนและมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนนายพิชาญเคยถูกจับกุมดำเนินคดีในฐานความผิดมีและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งคือเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายในพื้นที่สภ.ดอนตูมจังหวัดนครปฐมการจับกุมในครั้งนี้เป็นการยับยั้งการแพร่กระจายของยาเสพติดไปสู่ประชาชนได้เป็นจำนวนมากซึ่งยาเสพติดของกลางหากถูกนำออกไปสู่ท้องตลาดแล้วจะมีมูลค่าสูงสุดถึง ห้าสิบสาม ล้านบาทและเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจะขยายผลถึงกลุ่มลูกค้าผู้สั่งการและบุคคลในเครือข่ายยาเสพติดรวมถึงทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดโดยจะนำมาตรการสมคบ ขอประชาสัมพันธ์ประชาชนให้ทราบว่าหากพบบุคคลรถต้องสงสัย หรือมีข้อมูลการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดสามารถติดต่อให้ข้อมูลได้ที่สถานีตำรวจที่ท่านสะดวกหรือสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำข้อมูลดังกล่าวไปสืบสวนขยายผลจับกุมผู้กระทำความผิดต่อไป
Traffic Channel T V Online.